ฉายาเจ้าพ่อตลาดวายยังคงเป็นเงาตามตัวนิสสันไปอีกนานนะครับ เพราะรายงานล่าสุดจากสื่อออสเตรเลียเผยว่ากระบะ nissan navara โฉมใหม่จะมีการเปิดตัวที่ล่าช้าออกไป จากการเปิดเผยของผู้บริหารท้องถิ่นของนิสสันยอมรับได้เลื่อนเปิดตัวกระบะ nissan navara เพื่อให้ได้คุณสมบัติที่เหมาะสมที่สุด ก่อนอื่นต้องทำความเข้าใจว่ารถปิกอัพนิสสันรุ่นใหม่เตรียมเปิดตัวทั้งหมดสองโมเดลนะครับ คือรุ่นเดิมนำมาปรับโฉม Mini Change กับโฉมใหม่ที่เป็นฝาแฝดกับ All New Triton แน่นอนว่าโมเดลใหม่หมดที่มีการใช้พื้นฐานจากปิกอัพมิตซูบิชิจะถูกแนะนำในตลาดออสเตรเลียก่อนใครนั่นเอง สำหรับปิกอัพโฉมใหม่ nissan navara มีรายงานถึงความล่าช้าในการเปิดตัว โดยกรรมการผู้จัดการของนิสสันโอเชียเนียเปิดเผยกับสื่อออสเตรเลียว่า เราต้องการให้กระบะรุ่นใหม่อันสำคัญของแบรนด์มีความสมบูรณ์แบบที่สุด เราได้เลื่อนการเปิดตัวออกไปด้วยเหตุผลหลายประการ เนื่องจากเราต้องการผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพและคุณสมบัติถูกต้องที่สุด แต่เรากำลังเผชิญความท้าทายบางประการ และไม่อยากตกอยู่ในสถานการณ์ที่ทำอะไรบางอย่างไม่สมบูรณ์ นี่จะเป็นการแนะนำโมเดลใหม่กับสายตาชาวโลก ทำให้การเปิดตัวครั้งนี้มีความสำคัญมากสำหรับเรา และเราต้องการให้มันยิ่งใหญ่ สำหรับการเปิดเผยจากนิสสัน แม้ว่าจะมีความล่าช้าออกไป แต่ยืนยันว่าการปรากฏตัวจะมีขึ้นในช่วงปี สองพันยี่สิบหก นี้ ก่อนหน้านี้ นิสสันได้ทำการเผยภาพทีเซอร์ของกระบะนาวาร่าในเวอร์ชัน Many Change ครั้งใหม่ มุ่งเน้นไปที่ตลาดลาตินอเมริกา โดยจะนำรุ่นเดิมมาปรับดีไซน์ครั้งใหญ่ โดยเฉพาะด้านหน้าของตัวรถที่ได้ชุดไฟส่องสว่างยุคใหม่ของรถยนต์นิสสัน ก่อนที่จะเปิดตัวในปีงบประมาณ สองพันยี่สิบหก ของญี่ปุ่น หรืออย่างช้าที่สุดจะไม่เกินครึ่งแรกของปี สองพันยี่สิบเจ็ด นั่นเอง ส่วน All New NAVARA ในเวอร์ชันออสเตรเลียจะเน้นจำหน่ายในภูมิภาคโอเชียเนีย ก่อนจะขยายสู่ตลาดเอเชียในลำดับต่อไป แน่นอนว่าจะใช้ประโยชน์จากความร่วมมือระหว่างนิสสันและมิตซูบิชิมอเตอร์สที่จะใช้งานวิศวกรรมร่วมกันนั่นเอง นอกจากนี้นิสสันออสเตรเลียยังมีความสนใจในขุมพลัง Plug-in Hybrid ซึ่งเราจะไม่ทิ้งโอกาสนี้สำหรับตลาดปิกอัพอย่างแน่นอน สำหรับปิกอัพ NAVARA Generation ปัจจุบันได้มีการเปิดตัวมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ ถึงตอนนี้ก็เกิน สิบ ปีแล้วนะครับ ในหลายตลาดจะยังคงได้ใช้โมเดลนี้ต่อไปในรูปแบบ Big Mini Change เท่ากับว่าเจนนี้จะอยู่ในตลาดโลกต่อไปอีกสักพักนั่นเอง ส่วนความชัดเจนในเมืองไทยจะเป็นอย่างไรนั้น หากมีความคืบหน้าจะนำมาอัปเดตแน่นอนครับ